ครับตอนที่สองแล้วพี่น้องเวียดนามมันซื้อตั้งแต่ว่านเลยพี่น้องถามยายเมื่อกี้ เราว่ามันซื้อแต่ว่านกันแล้วตอนเช้านี่จะเป็นงัวมาได้เช้ากันน่ะ นี่ พ่อใหญ่ผ้า เมียโค้ง ขายที่พ่อใหญ่ผ้าตัวนี้ ขายให้เฒ่าแก่เพิ่นแล้วบ่ ตัวนี้แม่โค้งเจ้านี่แหม
นี่บ่
เหลือตัวเดียว งัว
12,500นี่
12,500
นี่12,500ตัวนี้16,500
12,500กับ 16,500
เออมันจะออกลูกเนี่ยเด้
เอ้า
พูดลูกดิ้นมือมั่มมือมั่มอยู่โว้
แม่ม่านบ่
เออ
อุ๊ย
แม่นมันจะออกแล้ว
16,500ใกล้แล้วล่ะพี่น้องดินละ
ตัวนี้ก็มาน้อยกว่าตัวนี้เพราะว่าก็เหมาของมา เอาตั้งแต่ลูกมันเวียดนามขายแต่เวียดนามหมด
ตัวนี้เท่าใด
12,500
ตัวนี้16,500
ประกัน
งัวประกันงัวพ่อใหญ่ผ้า
หมด เออ
ใส่เด็กน้อย
ประกัน 1 เดือนหมดเลย
เด็กน้อยมันไปใส่หมดคือบ่เห็นหัวมันจะคนแล้วไปส่งงัว
นึก อันนะอันองุ่นเพิ่นไปแปลงเพศ
โอ้
ไปเฮ็ดดังขอนแก่น
บ่
เขาบ่ให้กินหยังเขาบ่ให้ซูน
ได้มาแม่นบ่
เออเอาเงิน
ไปเสริมจมูก ไป
ฮะ
เบอร์มาใส่แล้วที่นี่0
084
084
8268
8268
578
578
แม่
อย่าไปเฮ็ดพี่น้องเอาไปเอาพันธุ์มันเด้อซื้อ1ได้ 2ซื้อ1 ได้ 2ใกล้ละ
เออลูกมันหนาเด้พอเอิกหนาหลักมันแป้นเลยนี่งัวซุ่มนี่ เออ
บ่
งัวที่ล่าลาดนะ
มันเป็นงัวที่ว่าเขาสมมาเรียบร้อยแล้วบ่ต้องไป
เนี่ยเจ็ดโต
สม7 โต
เหลือแค่นี้ละ แปลเพิ่มได้ไหม กัน กันนี่
อู้ หัวไปคอมันแห้งเดี๋ยวมันสิแล่นหนี เออเบิ่งพอพันธุ์เท่านี้ โอ้เวียดอยู่เว้ย พอพันธุ์เวียดมันต่ออยู่ เวียดมันต่ออยู่ มันต่ออะไรไปไหน มันต่ออะไรไปไหน
39,000
เวียดมันหายเท่าไหร่
ไอ้39,000เพิ่งได้40,000
ยังได้4ขายกันอยู่1,000นี่แต่ว่ามันกลับบ้านหมดแล้ว เม็ด40ได้อยู่พี่น้องซ้ำเอิกผม อยากได้40,000 39,000โอ้ตัวนี้อ้วน เนื้อเต็มๆเลยเนาะอ้ายเนาะ เนื้อมาเต็มๆเลยพอพันธุ์ตัวนี้เด้อพุ่นน่ะ เบิ่งท้ายเด้อ ตัวนี้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่เด้อพี่น้องว่า หนังหุ้มลึงมันดีอยู่ไข่มันก็ดีองศามันได้งัวนี่มีอายุแล้วมั้ง พวกนี้ต่ออยู่ มันต่อกันอยู่
โอ้ยไม่ได้ขาดทุน
ขาดทุนเพิ่นว่า
เอา 40,000 40,000
40,000เพิ่นว่า
40,000ไป
ตอนเช้าแล้วบอกแกเจ๊เก่าพัน
<laughs>
ตัวนี้ขายเลยเว้ยตอนของพญาผ้า ส่วนนี้สิเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องส่วนนี้งัวเนื้อตัวเมื่อกี้นี่เพิ่นจะได้40,000แต่เวียดมันให้39,000เพิ่นตอนอยู่บ่ทันได้ขายโอ้ ตัวนี้ทำ นี่ก็แล้วกฐินบักใหญ่เลยตัวนี้
ยิ้มเปื่อยๆเลยว่ะ
40,000แต่เวียดมันให้39อยู่ตอนนี้บ่ทันได้ต่อบ่ทันได้ราคากันตอนนี้ บ่รอดดอกพี่น้องถ้ามันยินเฝ้าแล้วบ่รอด ไป ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องครับ <laughs> เออ เอา ส่งนี่ครับแต่พอพันธุ์บักใหญ่แต่ว่าไปเป็นเนื้อคือเก่าหั่นล่ะครับ ขอมาก่อนนะวะ
ค่าน้ำใจ ลุงเดี๋ยวจะบานลุง
นี่ก็ง่วงแยกลูกไปตัวนี้ ดีตัวนี้
อึ่งได้ใจ
ปึ๊บเรียบร้อย
อึ่งใจเงิน ไอ้อึ่งได้ใจ 4,000
24,000 24บ่ลูกพี่ ขายแล้ว มีปลายบ่24,000อึ๊บอีเหยียบตีนเฮา โอ้ยขายงัวต้องระวังนะพี่น้องครับบ่แม่นนะผม เอาอยู่นี่ก็เหี่ยวไปอีกแล้วเอา24,000ขายให้เวียดครับ24,000แม่สาว ขายเรียบร้อย24,000 24ขายเรียบร้อยปิดการขายตัวนี้
ก่อนขายต้องหาต้องหก
ไปเลยเขาคอกแล้วบ่ต้องมาปลูกให้เห็นหนามัน
นี่ก็งัวเนื้อ
คือว่าไปขายเขาคอกโลด
ผมอยู่โซนตะวันออกครับคันจะได้งัวอ้วนๆมาเอาทางตะวันออก นี่ตัวหนึงอยู่นี่เขาไปเขามาถามอยู่นี่
เดี๋ยวก็ได้ขายที่มันตอนสอบไป
ตัวนี้ก็สายขุนมาล่ะ ถึงร้อยเท่าไหร่แล้วพ่อ ถึงร้อยเท่าไหร่สองตัว
สองตัวนี่ ตัวสองตัวนี้มา60,000พอดี
60,000กับตัวละ30,000นิดๆสายเขาขุนมาแล้วเนาะตัวพวกนี้เนาะ ขุนมาแล้วมั้งตัวนี้เนาะแบบนี้เนาะ
มันง่วยอยู่น้ำ
ง่วงอยู่นำกันนะ
เพิ่งสิเริ่มเผาประมาณนี้เนี่ย
เออ งัวคอกกับ24,000เมื่อกี้ครับบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ นี่ครับสองตัวนี่60,000
มันบอก ฮะ
บางทีเราบอกใหญ่เลยพี่น้องครับถ้ารถถังเลยยาวเลยล่ะ ยาวลาด ถือตัวละ20,000ไป รวมกัน60,000พวกนี้ สองตัว โอ้นี่ก็แม่นได้นี่ นี่ก็แม่นนี่ โอ้ เขาคุ้นมาเรียบร้อยพวกนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งงามกันเว้ย
จังหวะว่าจีไป
โอ้ยตัวนี้งามเด้อ บักใหญ่ๆนี่เขาคุ้นมาได้พี่น้องเขาใส่ห้ำยังมาแล้วนี่ก็ซื้อแล้วมั้งนี่ ขายแล้ว เหลืออยู่บ่ เหลืออยู่บ่ตัวนี้ เบิ่งง่วงงามมาตัวนี้
มันก็ได้หามตัวนี้มันจูงเป็นอยู่นี่ มันลงมาเอาตัวนี้เป็นหมูมันนี่เอาผ้าไป จูงเป็น
ง่วงงามตัวนี้พี่น้องครับ
รับดีรับได้เดี๋ยวมันนั่นมันได้กินอยู่ดอก
โอ้
เอ้ยมาหลงมาเล้งมา
ร้อยนี่เท่าไหร่น้อง15,000โอ้พอไปเลี้ยงเด้อพี่น้องงามบ่งามบ่ง่วงงามเมื่อกี้
งามทั้ง
ทั้งงามทั้งหู15,000
ลูกพริกแดงนะ
ลูกพริกแดงเพิ่นว่าครับ ลูกพริกแดงเด้อ เบอร์มาใส่กันเร็วสิลงคลิปสั้นให้0
0801
0801
88
88
5110
5110งัวทั้ง
อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญ
มันได้จักเดือนเลยเฮ้ย
อำเภอปทุมราชบ่ทันพอปีครับประมาณ10 เดือน
ลูกพริกแดงนี่เพิ่นว่าเด้อครับผม
เดือนแม่มันตัวใหญ่
คันอย่างไรง่วงงามงูเลี้ยงมาที่ตะวันออกสนาม ต้นไอ้บักมี่นี่เลย <laughs> เอา ปทุมราช เดี๋ยวออกสนามอีกต่อประเทศนี้เมื่อกี้มัน รถมันเข้าทั้งคุณผมเข้าบ่ได้ครับ ผมเข้าไปแล้วบดคุณน่ะ เจ้าเบิ่งที่ละ10ล้อออกมาเป็นเศร้า ก็ว่าเข้าไปนอกถึงเวลาโมงเขาแล้ว เวลาโมงเขาแล้วเวลานี่สิ9 โมงแล้วเขาก็ออกมาที่นี่ งัวเมื่อกี้งามพี่น้อง งัวแม่เมื่อกี้15,000นั่นอยู่ในเกณฑ์นี่ล่ะงัวเลี้ยงงัวงาม แต่งัวอ้วนงัวใหญ่นี่ ใส่แล้วลูกไอ้ <laughs> มาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ถามกันเลย ไป มาเบิ่งหลายๆตอนเอาเด้อพี่น้องเด้อผมสิลงหลายๆตอน
ขอบพระคุณมากๆ